ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับหรือจะช่วยค่านิยายได้ที่ True Money Wallet ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หก หก ขอบคุณครับ เวทคัมทูโนเวล บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก เรื่องที่คาดไม่ถึง หนึ่ง ฮานเฟิงพูดพลางเดินมาด้านหน้าจะยื่นมือไปแยกลู่ฝานกับหลิงเหยาออกจากกัน จู่ๆลู่ฝานยิ้มแบบมีเล่ห์ในให้ฮานเฟิง รอยยิ้มมุมปากเขาทำให้ฮานเฟิงอึ้งทันที แขนชะงักอยู่กลางอากาศฮานเฟิงเบิกตาโตมองลู่ฝาน ไม่ใช่ละฉันเคยเห็นรอยยิ้มนายให้ตายเถอะไอ้เลวนายคือศิษย์น้องลู่ฝานห้าห้าศิษย์น้องลู่ฝานนายกล้าหลอกฉันเหรอ จู่ๆกล้ามเนื้อบนใบหน้าลู่ฝานบิดเบี้ยวเผยให้เห็นใบหน้าแท้จริงของตัวเอง ศิษย์พี่ฉูเทียนศิษย์พี่ฉูสิงและศิษย์พี่ใหญ่ที่อยู่ด้านหลังอ้าปากค้างพวกเขาเบิกตาโตพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝาน ใช่นายจริงด้วยห้าห้าศิษย์น้องลู่ฝานทั้งสามคนเดินมาด้านหน้ายื่นแขนสองข้างไปหาลู่ฝาน ลู่ฝานปล่อยหลิงเหยาแล้วกอดศิษย์พี่ทุกคนตอนนี้อบอวลไปด้วยความผูกพันของศิษย์พี่และศิษย์น้อง ศิษย์พี่ฮันเฟิงมองลู่ฝานตั้งแต่หัวจรดเท้าเขาหัวเราะร่าแล้วพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝานเคล็ดวิชาบูสรรพสิ่งไร้รูปร่างของนายดีกว่าฉันเยอะเลยไม่เสียแรงที่เป็นศิษย์น้องฉันต่อไปฉันคงต้องอยู่กับนายแล้วล่ะ ศิษย์พี่ใหญ่หมุนตัวลู่ฝานแล้วพูดว่าพลังมีอานุภาพร่างกายแข็งแกร่งศิษย์น้องลู่ฝานสุขสบายดีมากเลยศิษย์น้องหลิงเหยาบอกเราว่านายตกอยู่ในอันตรายไม่สามารถปลีกตัวออกมาได้ตอนนั้นพวกเรากังวลอยู่พักหนึ่งดูเหมือนคงเป็นแค่อุปสรรคเล็กน้อยสินะ ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าทุกสิ่งที่เอาชนะฉันไม่ได้จะทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นศิษย์พี่ทุกคนฉันสุขสบายดี ลู่ฝานหันมาลูบแก้มหลิงเหยาอย่างอ่อนโยนขอโทษที่ทำให้เธอกังวลนะหลิงเหยาเช็ดน้ำตาจนหมดยิ้มแล้วพูดว่าฉันรู้ว่านายต้องไม่เป็นอะไรอาจารย์หอวูเฉินสิบสามแล้วก็ปู่นายเชื่อว่านายต้องไม่เป็นอะไร ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าฉันไม่มีวันทำให้เธอผิดหวังหลิงเหยาซอบอกลู่ฝานอีกครั้งศิษย์พี่ฮันเฟิงกระแอมสองครั้งแล้วพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝานฉันรู้ว่ายิ่งห่างไกลยิ่งทำให้รักกันแต่รักนวลสงวนตัวหน่อยให้เราออกไปก่อนไหมพวกนายจะได้มีเวลาพลอดรักกันเวลาหนึ่งก้านธูปพอไหม ลู่ฝานถลึงตาใส่ศิษย์พี่ฮันเฟิงอย่างน้อยสักสองสามชั่วโมงพอแล้วเราออกไปหาที่คุยกันข้างนอกดีกว่าที่นี่คนเยอะมากไม่สะดวกคุยอีกทั้งตอนนี้ฉันชื่อว่าเงามืดพวกพี่อย่าพลั้งปากพูดเด็ดขาด ฮันเฟิงโบกมือไปมาแล้วพูดว่าเข้าใจแล้วแล้วอาจารย์นายบอกเราแล้วคำสั่งอมตะอริยบุคคลทั้งใต้ล่ากำลังตามจับนาย ลู่ฝานอึ้งไปอะไรนะอริยบุคคลทั้งใต้ล่ากำลังตามจับเหรอ ฮันเฟิงพูดอย่างประหลาดใจนายไม่รู้เหรออาจารย์นายบอกว่าประมุขประเทศตันซึ่งผู้เป็นอมตะออกคำสั่งให้อริยบุคคลทั้งใต้ล่าตามมาหานายเขาได้รับข่าวจากวิถีแห่งฟ้าดินสองวันก่อนยังสั่งเราว่าถ้าเจอนายห้ามพูดชื่อนายไปทั่วด้วย ลู่ฝานช็อกจนพูดอะไรไม่ออกเขารู้แค่ว่าพวกผู้ฝึกชั่วร้ายกำลังตามจับเขาแต่ไม่รู้ว่าประมุขประเทศตันซึ่งออกคำสั่งตามจับเขาด้วย นี่มันคือการโจมตีจากทั่วทุกทิศถูกล้อมด้วยข้าศึกทุกด้าน แต่พอคิดกลับกันเขาเจอเรื่องมากมายจนไม่กังวลแล้ว ยังไงก็โดนตามจับแล้วคนเยอะหน่อยก็ไม่เห็นเป็นไร เขาจะเจออริยบุคคลพวกนั้นหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง จิตใจลู่ฝานหนักอึ้งเขาพูดว่าแล้วอาจารย์ฉันละสิบสามล่ะหลิงเหยาเงยหน้าพูดว่าอยู่ในเมืองถ้านายอยากเจอพวกเขาฉันพานายไปได้ลู่ฝานนายเจออาจารย์นายแล้วใช่ไหมเหมือนเขารู้ว่านายอยู่ที่นี่ ลู่ฝานเลิกคิ้วขึ้นแล้วพูดว่าเปล่าฉันยังไม่เจออาจารย์เลยแต่ถ้าเขาอยากเจอฉันเขามีวิธีอยู่แล้ว ลู่ฝานคิดถึงความสัมพันธ์ของอาจารย์กับผู้อาวุโสสู้มั่นแค่พวกเขายังติดต่อกันการตามมาหาเขาไม่ใช่เรื่องยากเลย ลู่ฝานถามอีกว่าตอนนี้อาจารย์ฉันเป็นยังไงบ้างเขาแข็งแรงดีไหม ศิษย์พี่ฮันเฟิงยิ้มแล้วพูดว่าแข็งแรงมากเดินเหินคล่องแคล่วนายให้หลิงเหยาเอาของดีอะไรกลับมาให้เขาเหรออาจารย์นายเอาน้ำยาออกมาจากในนั้นหลังจากกินเข้าไปก็กระปรี้กระเปร่าหน้าตาสดใสยังมีอีกไหมฉันขอหน่อยสิหลิงเหยาพูดว่าอาจารย์หอวูเฉินบอกว่าเสริมอายุไขแล้วแม้พลังยังไม่ฟื้นคืนแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องตายแล้วตอนฉันเอาขวดยาให้เขาร้องห่มร้องไห้เอาแต่พูดขอโทษนายไม่หยุดลู่ฝานอาจารย์รักนายมากจริงๆลู่ฝานพยักหน้าในตาเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากนั้นเขาพูดกับศิษย์พี่ฮันเฟิงพูดว่าจะว่ามีก็มีอยู่นะเรามีโอกาสฉันจะเอาให้พวกพี่ พวกศิษย์พี่ฮันเฟิงยิ้มกว้างทันทีลู่ฝานสะบัดมือแล้วพูดว่าออกไปกันเถอะอย่าอยู่ที่นี่นาน พูดจบลู่ฝานจูงมือหลิงเหยาออกจากห้องพวกฮันเฟิงรีบเดินตามไปทันที พวกลู่ฝานเดินออกจากงานประมูลอย่างรวดเร็วลู่ฝานเลือกรถม้าของผู้ฝึกชั่วร้ายคนหนึ่งจากนั้นขึ้นมานั่งอีกฝ่ายกำลังจะพูดลู่ฝานเอาป้ายออกมาแกว่งตรงหน้าเขา ผู้ฝึกชั่วร้ายยอมให้เขาอย่างนอบน้อมอีกทั้งใบหน้ายังมีรอยยิ้มด้วย ผู้ฝึกชั่วร้ายปาดเหงื่อบนหน้าผากแล้วพูดว่าคนของจวนองค์ชายใหญ่นั่นมันสำนักที่สิบห้าไม่ใช่เหรอสำนักคนบ้าชัดๆฉันไม่ไปมีเรื่องด้วยหรอก บนรถม้าศิษย์พี่ฮันเฟิงพูดอย่างตกใจว่าศิษย์น้องลู่ฝานตอนนี้ฐานะของนายคือใครกันฉันเห็นนายเป็นที่ยอมรับในประเทศฉิงเทียนมากเลยตอนองค์ชายสี่เห็นนายเหมือนหนูเจอแมวเลยตอนนี้นายขึ้นรถม้าของใครก็ได้นายรู้จักองค์หญิงประเทศฉิงเทียนเหรอ เมื่อพูดจบหลิงเหยาถลึงตาใส่ศิษย์พี่ฮันเฟิงศิษย์พี่ฮันเฟิงรู้ตัวว่าพลั้งปากพูดเขารีบทำเป็นยิ้มทันที ลู่ฝานพูดว่าดีกว่านั้นอีกตอนนี้เจ้าหญิงประเทศฉิงเทียนเจอฉันยังต้องคุกเข่าให้ ศิษย์พี่ฉู่สิงยื่นหน้ามาพูดว่าจริงหรือเปล่าศิษย์น้องลู่ฝานทำได้ยังไง ศิษย์พี่ฮันเฟิงมองลู่ฝานอย่างสงสัยศิษย์น้องลู่ฝานตอนนี้หนังหน้านายใกล้สู้ฉันได้แล้วนะท่าทางพูดโม้ของนายเหมือนฉันตอนนั้นเลย จู่ๆรถม้าค่อยๆหยุดลงชายคนหนึ่งขวางอยู่หน้ารถม้าองค์ชายสี่มีคำเชิญ ลู่ฝานพูดเสียงดังว่านำทางสิผู้ชายคำนับแล้วขานรับนำทางรถม้าไปยังซอยเล็กๆลู่ฝานหันมาพูดกับศิษย์พี่ฮันเฟิงพี่ไม่เชื่อเหรอเดี๋ยวพี่เห็นก็รู้เอง พวกศิษย์พี่ฮันเฟิงมองลู่ฝานด้วยตาเป็นประกาย ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่เชื่อแค่อยากให้ลู่ฝานบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเท่านั้นเอง แน่นอนว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้เห็นด้วยตาตัวเอง ด้านนอกรถม้าบนถนนมีผู้ชายสองสามคนรีบเดินตามรถม้า แม้พวกเขาแต่งตัวต่างกันแต่มีลายเจดีย์ยาของประเทศตันเซิ่งอยู่บนตัว แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือมีกลุ่มคนเดินตามหลังพวกเขาอยู่ คนพวกนี้หน้าตาอัปลักษณ์รูปร่างแตกต่างกันคนพวกนี้พูดคุยกันเสียงเบาว่าลงมือตอนนี้เลยไหม ไม่ได้รองหัวหน้าสำนักบอกแล้วว่าให้รอคำสั่งตามไป บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องที่คาดไม่ถึง สอง ยู่วาซวนเป็นสถานที่งดงามและเงียบสงบของประเทศฉิงเทียน ลู่ฝานและคนอื่นนั่งรถม้ามาหยุดลงที่หน้าประตูยู่วาซวน สิ่งก่อสร้างที่เหมือนดอกไม้เบ่งบานดอกไม้ร่วงพราวใหญ่โตมากดูดีมากเลย เหมือนองค์ชายสี่หนานกงฉวนรออยู่หน้าประตูนานแล้วเขายืนอยู่หน้าประตูอย่างนอบน้อมเมื่อเห็นลู่ฝานลงจากรถเขารีบหมอบลงด้านล่างรถม้าเป็นเก้าอี้ให้ลู่ฝาน แผ่นหลังกว้างให้พวกศิษย์พี่ฮันเฟิงเดินไปด้วยกัน ศิษย์พี่ฮันเฟิงยิ้มมองหนานกงฉวนที่ค่อยๆลุกขึ้นมาองค์ชายสี่นายเจ๋งมากไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้กลับนอบน้อมไม่ได้เย่อหยิ่งเหมือนก่อนหน้านี้น่าขำชะมัด หนานกงฉวนได้ยินคำพูดของศิษย์พี่ฮันเฟิงเขากลับไม่โกรธฉีกยิ้มแล้วตอบว่าเพราะไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าทุกท่านเป็นเพื่อนสนิทของหัวหน้าสำนักเงามืดถ้าฉันรู้คงมีมารยาทกว่านี้ไม่กล้าพูดอวดดีแม้แต่คำเดียวทุกท่านโปรดอภัยให้ด้วยอภัยให้กับความหุนหันพลันแล่นของฉันในช่วงนี้ หัวหน้าสำนักเงามืดเหรอพวกหลิงเหยามองลู่ฝานอย่างตกตะลึงอีกครั้ง สรรพนามนี้ฟังดูดีมากเลยลู่ฝานพูดอย่างเฉยเมยว่าหนานกงฉวนฉันให้นายหาซอยร้างรอฉันไม่ใช่เหรอทำไมนายถึงเลือกที่แบบนี้ไม่ได้มีคนซุ่มรอเราอยู่ด้านในใช่ไหม หนานกงฉวนสั่นไปทั้งตัวเขาก้มตัวต่ำลงอีกขอชอไม่กล้าทำเรื่องแบบนี้หรอกจอจอหัวหน้าสำนักเงามืดมีอำนาจชื่อเสียงขนาดไหนฉันจะทำเรื่องรนหาที่ตายแบบนี้ทำไมเหมาด้านในไว้หมดแล้วให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปหมดแล้วรอต้อนรับหัวหน้าสำนักเงามืด ลู่ฝานพูดว่างั้นก็ดีลู่ฝานพาพวกหลิงเหยาเดินเข้าไปในยู่วาซวน เถาวัลย์เต็มไปหมดดอกไม้สดกลายเป็นโต๊ะเก้าอี้การตกแต่งของที่นี่ทำให้ลู่ฝานนึกถึงประเทศหลิงแต่ดอกไม้และเถาวัลย์ที่นี่ไม่ได้มีชีวิตเหมือนประเทศหลิง หาที่นั่งริมหน้าต่างแล้วนั่งลงตอนนี้หนานกงฉวนปรบมือ กลุ่มสาวงามปรากฏตัวออกมาเริ่มเต้นระบำอาหารมาเสิร์ฟอย่างรวดเร็วเช่นกันอาหารชั้นเลิศล้ำค่าหายาก พวกฮานเฟิงอยากกินขึ้นมาทันทีมากับลูกหัวหน้าสำนักเงามืดนี่ดีจริงๆ ฮานเฟิงเกือบพลั้งปากพูดออกมาศิษย์พี่ใหญ่ที่อยู่ข้างๆรีบเอาเนื้อมังกรยัดปากเขาทันที ลู่ฝานชี้คนพวกนี้แล้วพูดว่าไหนบอกว่าไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปหมดแล้ว จู่ๆหนานกงชวนคุกเข่าหน้าลู่ฝานจากนั้นร้องไห้โฮออกมาหัวหน้าสำนักเงามืดฉันมีตาหามีแววไม่ล่วงเกินเพื่อนสนิทของหัวหน้าสำนักเงามืดหวาดกลัวและไม่สบายใจมากเลยเชิญสาวงามและจัดอาหารชั้นเลิศเพื่อไถ่โทษฉันรู้เป็นอย่างดีว่าครั้งนี้ฉันทำอะไรบุ่มบามอแต่นี่เป็นคำสั่งของหัวหน้าสำนักเราฉันจำเป็นต้องทำอย่างนี้หัวหน้าสำนักเงามืดไว้ชีวิตฉันด้วย หนานกงฉวนร้องไห้สะอึกสะอื้นราวกับอีกเดี๋ยวจะตายอย่างไรอย่างนั้น พวกฮานเฟิงมองลู่ฝานพวกเขากินไม่ลงแล้วจริงๆมีคนมาร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่ตรงหน้าตอนกินข้าวใครก็กินไม่ลงทั้งนั้นแหละ พวกเขาไม่ใช่ผู้ล่วงลับกำลังกินอาหารเซ่นไหว้นะเห็นภาพแบบนี้แล้วรู้สึกไม่ดี สีหน้าลู่ฝานยังเหมือนเดิมไม่ได้รู้สึกสงสารเพราะหนานกงฉวนร้องห่มร้องไห้ เขารู้จักผู้ฝึกชั่วร้ายพวกนี้เป็นอย่างดีเพื่อเอาชีวิตรอดแค่ร้องไห้ไม่นับประสาอะไรเลยเรื่องน่าอายกว่านี้พวกเขายังทำได้ สำหรับพวกเขาการร้องไห้เป็นเพียงวิธีหนึ่งเท่านั้น ลู่ฝานหยิบตะเกียบขึ้นมากินอาหารเงียบๆเมื่อมองไปนอกหน้าต่างลู่ฝานเห็นพวกคนที่เขาอยากเจออยู่ด้านนอก หนานกงฉวนเห็นลู่ฝานไม่สนใจจู่ๆเขาเอาดาบออกมา สีหน้าพวกฮานเฟิงชะงักไปทันทีกดฝ่ามือลงบนอาวุธของตัวเอง จู่ๆหนานกงฉวนเอาดาบฟันแขนซ้ายตัวเองจนขาดเลือดสาดกระจายสีหน้าซีดเผือด หนานกงฉวนกัดฟันพูดว่าหัวหน้าสำนักเงามืดยอยอฉันทำลายแขนตัวเองเพื่อเป็นการลงโทษหัวหน้าสำนักเงามืดโปรดอภัยให้ฉันด้วย โหดเหี้ยมและเด็ดขาดขนาดนี้มิน่าละถึงโดดเด่นในบรรดาผู้ฝึกชั่วร้าย ลู่ฝานหันมามองเขาด้วยสายตาเย็นชาแค่นี้เองเหรอหนานกงฉวนพูดด้วยริมฝีปากสั่นเทาพอดอหัวหน้าสำนักเงามืดโปรดชี้แนะด้วยฉันรู้ตัวว่าทำผิดได้รับการลงโทษถือว่าสมควรแล้วแต่หัวหน้าสำนักเงามืดโปรดเห็นแก่หัวหน้าสำนักของเราเห็นแก่ที่ตอนนี้ฉันยังมีหน้าที่ต้องทำไม่สามารถตายได้จริงๆปล่อยฉันไปสักครั้งเถอะ จู่ๆลู่ฝานหัวเราะแล้วพูดเบาๆปล่อยนายงั้นเหรอฉันไม่มีความคิดนี้เลยนายรู้หรือเปล่าว่าคนที่นายจะแย่งคือผู้หญิงของฉัน พูดจบจู่ๆลู่ฝานสะบัดมือพวกผู้หญิงที่เต้นระบำอยู่ส่งเสียงโอดครวญออกมา จู่ๆไฟลุกโชนบนตัวพวกเธอออร่าปีศาจสีดำพุ่งออกมาจากตัวพวกเธอ พวกฮันเฟิงพูดอย่างตกใจว่าผู้ฝึกชั่วร้าย ลู่ฝานจ้องหน้าหนานกงฉวน นายคิดว่าฉันโง่เหรอคิดว่าฉันดูไม่ออกเหรอว่านายจัดฉาก สีหน้าหนานกงฉวนไม่สู้ดีเป็นอย่างมาก เขากำลังจะลุกขึ้นในตาลู่ฝานเป็นประกายอีกครั้ง หนานกงฉวนกลายเป็นหินชะงักอยู่กับที่ ลู่ฝานกระทืบเท้าเสียงร้องโอดครวญดังขึ้นในทั้งยุวาซวน ราวกับมีคนนับไม่ถ้วนโดนไฟแผดเผาเสียงระเบิดรุนแรงดังขึ้นเป็นระลอก แค่คิดก็กลายเป็นไฟแผดเผาทุกสิ่งพวกผู้ฝึกชั่วร้ายพละกำลังต่ำต้อยพวกนี้ไม่มีค่าให้ลู่ฝานลุกขึ้นลงมือด้วยซ้ำเผาทิ้งซะให้จบ พวกฮานเฟิงช็อกไปแล้วหลิงเหยาพูดอย่างประหลาดใจว่าพวกเขาเป็นผู้ฝึกชั่วร้ายหมดเลยเหรอ ลู่ฝานยิ้มแล้วพยักหน้าใช่ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าประเทศฉิงเทียนอันตรายขนาดไหน พูดจบลู่ฝานปล่อยปราณชี่ออกไปข้างนอกปราณชี่ระเบิดเป็นตัวอักษรคำว่าข้ากลางอากาศสว่างไสวเหมือนดอกไม้ไฟ ทันใดนั้นมีเสียงอาวุธปะทะกันดังขึ้นด้านนอกต่อจากนั้นเงาดำทะลุสายลมเข้ามา กลายเป็นเส้นโค้งสุด perfect ลงมาตรงหน้าลู่ฝานและคนอื่น พลาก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 เสียงดังขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นคนถืออาวุธรูปร่างแตกต่างกันคุมตัวพวกคนที่ล้มอยู่บนพื้นจากนั้นพูดกับลู่ฝานว่าหัวหน้าสำนักจับตัวคนที่สะกดรอยตามเอาไว้ทั้งหมดแล้วหลิงเหยามองคนที่โดนคุมตัวแล้วพูดอย่างตกใจว่าฉันเคยเจอพวกเขาพวกนายเป็นคนประเทศอู่อานไม่ใช่เหรอ ลู่ฝานพูดขึ้นข้างๆว่าไม่ใช่พวกเขาเป็นคนประเทศตันเซิ่งสะกดรอยตามพวกเทอามาตลอดทาง พวกฮานเฟิงเจอเรื่องติดต่อกันแบบนี้พวกเขาจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้ว สรุปว่าตอนนี้พวกเขาพูดอะไรไม่ออกสักคำเบิกตาโตมองทุกอย่างที่เกิดขึ้น สิ่งเดียวที่พวกเขารู้คือเหมือนตำแหน่งของลู่ฝานสูงส่งมาก ดูลูกน้องเขาสิแต่ละคนดูเก่งกาจมากเลยแต่ทำไมดูเหมือนผู้ฝึกชั่วร้ายเลยล่ะ อย่าบอกนะว่าผู้ฝึกที่หลายคนที่โดนคุมตัวจ้องไปทางหนานกงฉวน จู่ๆผู้ฝึกที่วัยกลางคนตะโกนนะว่าหนานกงฉวนนายกล้าหลอกเราพวกนายคือผู้ฝึกชั่วร้ายประเทศตันเซิ่งไม่ปล่อยพวกนายไว้แน่พวกนายจะตายอย่างน่าเวทนาองครักษ์ศักดิ์สิทธิ์ต้องทำลายสำนักย่อยของพวกนาย เมื่อได้ยินคำพูดนี้ลู่ฝานอึ้งไปก่อนจากนั้นหัวเราะออกมาเบาๆ เหมือนผู้ฝึกที่คนนี้เข้าใจอะไรผิดนะบทที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เรื่องที่คาดไม่ถึง สาม หนานกงฉวนพูดอะไรไม่ออกสักคำแม้เขาอยากอธิบายแต่เขากลับทำไม่ได้แม้แต่จะกระพริบตา ลู่ฝานมองหนานกงฉวนจู่ๆเขาหัวเราะแล้วพูดว่าประเทศตันเซิ่งวุ่นวายจริงๆกำจัดทิ้งก่อนดีกว่า จู่ๆหนานกงฉวนสั่นไปทั้งตัวเขาโดนลู่ฝานทำให้กลายเป็นหินไปแล้วแต่เมื่อได้ยินคำพูดของลู่ฝานยังตัวสั่นได้อีกเห็นถึงความหวาดกลัวของเขาในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่าเขารู้ว่าลู่ฝานจะทำอะไร ลู่ฝานจงใจพูดประโยคนี้เพื่อให้พวกเขาหวาดกลัว ให้คนอื่นรับความเสียหายแทนตัวเองยุแยงให้แตกกัน ลู่ฝานสะบัดปราณชี่ใส่พวกผู้ฝึกชี่ที่โดนคุมตัวอยู่ ปราณชี่รูปจันเซี่ยวโจมตีใส่ชายที่พูดเมื่อกี้จนล้มลงพื้นเลือดไหลนองออกมา เห็นการกระทำของลู่ฝานพวกผู้ฝึกชั่วร้ายรอบๆลงมือเช่นกัน เพียงพริบตาเดียวผู้ฝึกชี่ที่เหลือตายคาที่ทันที ลู่ฝานขมวดคิ้วเบาๆแต่ไม่ได้พูดอะไร สะบัดมือบอกให้พวกเขาออกไปให้หมดพวกผู้ฝึกชั่วร้ายก้มตัวทำความเคารพลู่ฝานตอนนี้ผู้ฝึกชั่วร้ายในสำนักที่สิบห้าใครไม่มองลู่ฝานเป็นเทพเจ้าบ้างล่ะ พูดตามตรงว่าเพราะมีลู่ฝานอยู่ช่วงนี้ผู้ฝึกชั่วร้ายที่มาจากสำนักที่สิบห้าดูทรงพลังกว่าคนสำนักอื่นเล็กน้อย เห็นผู้ฝึกชั่วร้ายพวกนี้ออกไปแล้วลู่ฝานหันมาจ้องหนานกงฉวนนายคงเดาได้แล้วสินะใช่ฉันจะให้สำนักย่อยของพวกนายตีกับประเทศตันเซิงพวกนายชอบสมรู้ร่วมคิดกันไม่ใช่เหรอชอบเอาข่าวมาจากประเทศตันเซิงไม่ใช่เหรอฉันจะดูสิว่าถ้าพวกนายตีกันจะเป็นไง หนานกงฉวนตัวสั่นขึ้นอีกจู่ๆเขาแค่นคำพูดออกมาจากลำคอเงามืดนายก็เป็นผู้ฝึกชั่วร้ายเหมือนกันนายกำลังหาเรื่องให้สำนักสำนักไม่ปล่อยนายไว้แน่นอน ลู่ฝานฉีกยิ้มพูดว่าใครบอกนายว่าฉันเป็นผู้ฝึกชั่วร้าย พูดจบไม่รอให้หนานกงฉวนตั้งตัวลู่ฝานโยนอาทิตย์ลุกโชนใส่ตัวเขา หนานกงฉวนโดนไฟเผาทั้งตัวไม่นานเขาโดนเผาจนกลายเป็นเถ้าแต่โต๊ะเก้าอี้ข้างเขาพื้นดินด้านล่างเท้ากลับไม่มีร่องรอยการโดนเผาสักนิด แค่นี้ก็เห็นถึงความสามารถในการควบคุมของลู่ฝานแล้ว เมื่อทำทุกอย่างเสร็จลู่ฝานเก็บพลานุภาพของตัวเองไว้ พวกฮานเฟิงถอนหายใจยาวมองลู่ฝานด้วยสายตาสับสนฮานเฟิงถามว่าศิษย์น้องลู่ฝานตอนนี้นายอยู่กับผู้ฝึกชั่วร้ายเหรอ ลู่ฝานพยักหน้าใช่อีกทั้งฉันยังใช้ชีวิตได้เป็นอย่างดีตอนนี้เป็นหัวหน้าสำนัก ศิษย์พี่ใหญ่พูดเสียงขรึมศิษย์น้องลู่ฝานนายไม่ใช่ผู้ฝึกชั่วร้ายใช่ไหม ลู่ฝานส่ายหน้าไม่ใช่พูดจบลู่ฝานเงยหน้ามองศิษย์พี่ทุกคนพวกพี่เชื่อฉันไหม พวกฮานเฟิงมองหน้ากันจากนั้นทุกคนหัวเราะออกมา ฮานเฟิงตบไหล่ลู่ฝานแล้วพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝานระหว่างเราต้องถามคำถามแบบนี้ด้วยเหรอนายบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไม่มีข้อสงสัยอะไรทั้งนั้นหลิงเหยาก็หัวเราะอยู่ข้างๆถึงตีฉันให้ตายยังไงฉันก็ไม่เชื่อว่านายเป็นผู้ฝึกชั่วร้ายลู่ฝานนายเข้าไปอยู่กับผู้ฝึกชั่วร้ายทำไมแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทำไมองค์ชายสี่ของประเทศฉิงเทียนถึงเป็นผู้ฝึกชั่วร้ายล่ะ คำถามของหลิงเหยาตรงประเด็นจริงๆลู่ฝานถอนหายใจพูดว่าเรื่องนี้ต้องพูดกันยาวฉันบอกทุกคนได้แค่ว่าตอนนี้ในประเทศฉิงเทียนเต็มไปด้วยผู้ฝึกชั่วร้าย เมื่อฮันเฟิงได้ยินเขาสูดหายใจเฮือกอะไรนะทั้งประเทศฉิงเทียนนายหมายความว่าตั้งแต่ราชวงศ์รวมถึงทั้งประเทศเป็นผู้ฝึกชั่วร้ายหมดเลยเหรอ ลู่ฝานพูดว่ากลัวว่าจะไม่ใช่แค่นี้นะสิเท่าที่ฉันรู้ในประเทศฉิงเทียนมีผู้อาวุโสสิบคนสามราชาปีศาจสำนักย่อยเกือบพันผู้ฝึกชั่วร้ายนับไม่ถ้วนการแข่งนานาประเทศครั้งนี้ดูจากภายนอกไม่ต่างจากทุกครั้งแต่ความเป็นจริงผู้ฝึกชั่วร้ายเป็นคนจัดขึ้นตอนนี้ฉันกำลังสืบว่าพวกเขาทำอะไรกันแน่ฉันสงสัยว่าพวกเขามีแผนการใหญ่แต่แท้จริงแล้วคืออะไรทำยังไงฉันไม่รู้เลย ศิษย์พี่ใหญ่พูดว่าพูดแบบนี้ถ้างั้นคนที่มาประเทศฉิงเทียนก็มีอันตรายสิเรารีบออกไปตอนนี้ดีกว่า ลู่ฝานส่ายหน้าออกไปไม่ได้พวกเขาปิดภูเขาสี่โลกแล้วเข้าได้แต่ออกไม่ได้เป็นไปไม่ได้ที่จะกลับประเทศอูอานโอกาสเพียงอย่างเดียวคือออกจากประเทศฉิงเทียนทางเขตเหนือค่อยๆเหาะกลับอูอานเรื่องนี้ฉันเตรียมการไว้เองถ้าพบว่าสถานการณ์ผิดปกติฉันจะพาทุกคนไปด้วยกันหลิงเหยายิ้มแล้วพูดว่างั้นก็ไม่กลัวแล้วล่ะพวกฮานเฟิงพากันหัวเราะออกมา จู่ๆลู่ฝานคิดอะไรออกเขารีบพูดว่าใช่สิทุกคนได้ไปสลักชื่อสมัครบนแท่นหินหรือเปล่า ทุกคนมองหน้ากันจากนั้นศิษย์พี่ฮานเฟิงพูดด้วยใบหน้าแดงระเรื่อแค่แค่ยังเลยอันที่จริงควรไปตั้งแต่สองสามวันก่อนแล้วแต่นายก็รู้ว่าฉันชอบความ perfect ต้องฝึกเขียนให้สวยก่อนแล้วค่อยไปถ้าสลักชื่อไม่สวยก็ส่งผลกระทบกับชื่อเสียงฉันสิวันไหนโด่งดังขึ้นมาจะกลายเป็นตัวตลกนะ ศิษย์พี่ฉูเทียนพูดขึ้นข้างๆว่าพูดง่ายๆคือเขายังเขียนไม่สวยเลยไม่ให้เราไปไม่ต้องมาทำเป็นพูดว่าจะทิ้งชื่อไว้พร้อมกัน ลู่ฝานหัวเราะดีๆมากดีสุดๆฉันกลัวว่าทุกคนจะทิ้งชื่อไว้แล้วฉันจะบอกให้ว่าแท่นหินนั่นอาจเป็นกับดักห้ามเขียนชื่อจริงตัวเองลงไปเด็ดขาดไม่งั้นเดือดร้อนแน่พยายามอย่าเขียนถึงเขียนก็เขียนชื่อปลอมซะ ฮานเฟิงพูดอย่างตกใจรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอหลิงเหยาพูดว่างั้นเราต้องรีบกลับไปบอกพวกหลิงหยา ฮานเฟิงพูดว่าใช่แล้วก็ฮานหยวนหนิงด้วยไปกันเถอะเถอะเถอะ พูดจบทุกคนเดินออกไปข้างนอกลู่ฝานกำลังจะขึ้นรถม้าไปกับพวกเขา ขณะนั้นเหมือนลู่ฝานสัมผัสอะไรได้เขาชะงักฝีเท้าลง ทุกคนไปกันก่อนเถอะลู่ฝานพูดกับพวกหลิงเหยาเสียงเบาสายตาหันไปมองมุมถนนตรงนั้นมีคนนั่งอยู่ที่ร้านน้ำชากำลังมองเขาด้วยรอยยิ้ม ฮานเฟิงพูดเสียงดังว่านายไม่ไปกับเราเหรอจะได้ไปเจออาจารย์นายด้วย ลู่ฝานพูดว่ามีโอกาสเจออยู่แล้วทุกคนไปก่อนเลยไม่ต้องรอฉัน เหมือนหลิงเหยาสัมผัสอะไรได้เหมือนกันเธอมองไปทางมุมถนน หลังจากนั้นกัดฟันพูดว่าลู่ฝานงั้นเราจะไปหานายที่ไหน ลู่ฝานเอาป้ายจวนองค์ชายใหญ่ออกมายัดใส่มือหลิงเหยาแล้วพูดว่าจวนองค์ชายใหญ่ที่พระราชวังบอกชื่อเงามืดหัวหน้าสำนักที่สิบห้าหลิงเหยาพยักหน้าแรงดึงพวกฮานเฟิงเข้ามาในรถม้า มังกรเกราะเหล็กบินขึ้นไปบนฟ้าลากรถม้าออกไป ลู่ฝานค่อยๆเดินไปทางมุมถนน ลู่ฝานมาถึงหน้าร้านน้ำชามองคนท่าทางเอ้อระเหยลอยชายตรงหน้า นั่งสิ ผู้ชายพูดด้วยรอยยิ้ม ลู่ฝานค่อยๆนั่งลงมองเขาแล้วพูดว่านายเป็นใครเป็นผู้ฝึกชั่วร้ายหรือเปล่า ผู้ชายพูดอย่างเฉยเมยว่านายเรียกฉันว่าคุณชายเฟิงเทียนก็ได้ สู้มันเรียกฉันแบบนี้สายตานายไม่เลวนะคิดไม่ถึงว่าจะเห็นฉันความกล้าก็ไม่เลวคิดไม่ถึงว่าจะกล้าเดินมา ผู้ชายพูดแล้วยกแก้วชาขึ้นมามองลู่ฝานด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่าแล้วตอนนี้นายจะลงมือกับฉันหรือเปล่า เวทคัมทูโนเวล บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เรื่องที่คาดไม่ถึง สี่ ใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆสายตาแหลมคม ตอนพูดประโยคนี้คุณชายเฟิงเทียนปล่อยพลานุภาพที่อธิบายไม่ถูกออกมาบนตัว เมื่อโดนตัวลู่ฝานทำให้เขาหายใจอย่างลำบาก ลู่ฝานเพิ่งเคยเจอพลานุภาพแบบนี้ครั้งแรก เขารู้สึกว่านี่มันเกินขอบเขตของพลานุภาพแล้ว เหมือนฟ้าดินปกคลุมเขาไว้ ตอนนี้ลู่ฝานรู้สึกเหมือนจะมีภาพลวงตาว่าไม่สามารถสัมผัสพลังฟ้าดิน และเต่าอันยิ่งใหญ่แห่งฟ้าดินได้อีกต่อไป ราวกับความมืดมิดมากมายจู่โจมมาจากรอบๆมัดเขาเอาไว้แน่น ลู่ฝานขมวดคิ้วเบาๆมองคุณชายเฟิงเทียนแล้วพูดว่าฉันไม่ได้ลงมือกับคนอื่นตามใจชอบ คุณชายเฟิงเทียนเก็บพลานุภาพทั้งตัว ลู่ฝานรู้สึกว่าทุกอย่างกลับสู่ปกติ แม้แต่ท้องฟ้ายังสว่างขึ้นไม่น้อย คุณชายเฟิงเทียนพยักหน้า งั้นน่าเสียดายจริงๆ ถ้านายลงมือใส่ฉันทันทีวันนี้คงมีเรื่องสนุกเพิ่มขึ้นอีกเรื่อง ลู่ฝานยิ้มบางๆกวักมือเรียกเถ้าแก่ที่อยู่ข้างๆ เอาชามา เถ้าแก่รีบเอาชาชามใหญ่มาให้ลู่ฝาน ชาชามนี้ไม่ได้ใหญ่ธรรมดาธรรมดาคิดว่าลงไปแช่ในนี้ได้สบายๆ คุณชายเฟิงเทียนมองท่าทางสุขุมของลู่ฝาน เขายิ้มกว้างขึ้นอีก ยื่นมือไปหยิบเมล็ดแตงโมข้างๆคุณชายเฟิงเทียนวางเท้าลงบนโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ เงามืดใช่ไหมฉันจำชื่อนายได้นายเป็นคนที่น่าสนใจส่วนฉันชอบคนที่น่าสนใจเดิมทีฉันไม่อยากเจอนายเร็วขนาดนี้หรอก พูดตามตรงว่านายยังไม่มีคุณสมบัติมากพอ แต่คนรักของนายทำให้ฉันเปลี่ยนใจ คนที่เพิ่งนั่งรถม้าออกไปเมื่อกี้นะ แววตาลู่ฝานเคร่งขรึมทันทีเขามองคุณชายเฟิงเทียนแล้วพูดว่าถ้านายสนใจเธอฉันขอเตือนให้นายล้มเลิกความคิดนี้ซะไม่งั้น คุณชายเฟิงเทียนยิ้มแล้วพูดว่าไม่งั้นจะเหมือนไอ้โง่องค์ชายสี่ที่ตายคามือนายเมื่อกี้ใช่ไหมนายไม่ต้องตกใจขนาดนั้นหรอกเรื่องแบบนี้เดาได้อยู่แล้วฉันสงสัยมากว่านายเป็นผู้ฝึกชั่วร้ายทำไมถึงมีเพื่อนที่ดูเป็นคนดีเยอะขนาดนั้นนายเป็นสายลับหรือเปล่า คุณชายเฟิงเทียนพูดคำว่าสายลับออกมาเบาๆลู่ฝานใจเต้นแรงทันที ลู่ฝานหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่านายเคยเจอสายลับแบบฉันไหมล่ะ คุณชายเฟิงเทียนเลิกคิ้วขึ้นแล้วพูดว่าพูดได้ดีถ้านายเป็นสายลับคงไม่โอ้อวดแบบนี้หรอกสายลับต้องทำตัวเงียบๆคนที่สร้างเรื่องทุก สองถึงสาม วันแบบนายถ้าเป็นสายลับคงล้มเหลวมากนายรู้หรือเปล่าว่าเรื่องที่นายซัดพวกหัวหน้าสำนักครั้งที่แล้วฉันเป็นคนปิดข่าวเองนะฉันชอบคนแบบนายอืมพูดยังไงดีละวัยรุ่นเลือดร้อนตอบแทนบุญคุณความแค้นอย่างรวดเร็วจะฆ่าก็ฆ่าเลยนี่แหละลูกผู้ชาย ลู่ฝานแอบโล่งใจขณะนั้นคุณชายเฟิงเทียนพ่นเปลือกเมล็ดแตงโมออกมาแต่ฉันรู้สึกตลอดเลยว่าถ้าคนแบบนี้เป็นสายลับมันจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ ลู่ฝานมองคุณชายเฟิงเทียนไม่พูดอะไรสักคำสายตาดูเหมือนเยาะเย้ยแต่มีความหวาดกลัวแฝงอยู่ด้านใน คุณชายเฟิงเทียนแทะเมล็ดแตงโมต่อเอาละไม่พูดไร้สาระแล้วใต้หล้านี้มีเรื่องน่าสนใจเยอะขนาดนั้นที่ไหนกันล่ะวกเข้าหาประเด็นฉันชอบคนรักของนายเธออาจเป็นใครบางคนที่ฉันตามมาหาฉันเป็นคนที่ชอบพูดให้ชัดเจนก่อนฉันไม่แย่งคนของนายแต่คนรักนายต้องทำงานให้ฉันรอแผนใหญ่ครั้งนี้สิ้นสุดลงฉันจะพาคนรักนายไปเร็วสุดก็ประมาณปีครึ่งช้าสุดก็ประมาณ สามถึงห้า ปีถึงตอนนั้นจะคืนให้นายในสภาพสมบูรณ์เหมือนเดิมส่วนนายคุยเงื่อนไขกับฉันได้เห็นแก่สู้มั่นฉันจะรับปากในสิ่งที่รับปากได้ว่าไง ลู่ฝานส่ายหน้าช้าๆไม่ว่าไงเธอไม่ไปกับนายหรอกฉันก็ไม่ปล่อยให้เธอไปจากฉันด้วย คุณชายเฟิงเทียนพูดว่างั้นก็น่าเสียดายแย่เลยฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรงนั่นเป็นเรื่องที่น่าเบื่อที่สุด เมื่อลู่ฝานได้ยินเขาค่อยๆดึงกระบี่หนักไร้คมของตัวเองออกมาวางบนโต๊ะ คุณชายเฟิงเทียนหัวเราะเหอะๆจะลงมือกับฉันจริงเหรอดูเหมือนแม่นางคนนี้เป็นสิ่งที่นายหวงแหนจริงๆผู้ฝึกชั่วร้ายต้องโหดเหี้ยมไม่ใช่เหรอใช้ทุกวิถีทางเพื่อทำให้บรรลุเป้าหมายโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นแบบนี้ทำไมนายถึงไม่รับไว้ล่ะ ลู่ฝานพูดอย่างชัดถ้อยชัดคำว่าถ้านายกล้าแตะต้องเธอฉันจะเอาชีวิตนายฉันพูดคำไหนคำนั้น คุณชายเฟิงเทียนเห็นลู่ฝานพูดอย่างอาฆาตด้วยสีหน้าราบเรียบขนาดนี้เขาค่อยๆวางเมล็ดแตงโมในมือลง น่าสนใจตอนนายพูดแบบนี้ฉันแอบกลัวนะฉันไม่รู้สึกแบบนี้มาหลายปีแล้ว คุณชายเฟิงเทียนปัดมือเลิกคิ้วขึ้นแล้วพูดว่านายรู้หรือเปล่าว่าทำยังไงเรื่องนี้ถึงจะสนุกขึ้นเราพนันกันไหมนายจะเข้าร่วมการแข่งนานาประเทศใช่ไหมฉันจะส่งคนไปเข้าร่วมเหมือนกันถ้านายชนะคนของฉันได้ฉันไม่เพียงแต่จะไม่แตะต้องคนรักของนายฉันจะให้นายเป็นผู้อาวุโสของจิตใจเต่าสำนักมันด้วยแต่ถ้านายแพ้เหอะคนที่ไปกับฉันคงไม่ใช่แค่คนรักของนายแล้ว ลู่ฝานขมวดคิ้วมองคุณชายเฟิงเทียนนายประสาทหรือเปล่า คุณชายเฟิงเทียนยื่นนิ้วออกมาหนึ่งนิ้วแกว่งนิ้วไปมาข้างหน้าลู่ฝานอย่าพูดแบบนี้สิไม่สุภาพเลยเล่นเกมก็ต้องทำตามกฎครั้งก่อนนายทำฉันแพ้ไปรอบหนึ่งครั้งนี้ฉันต้องกู้หน้ากลับมาหน่อยฉันเชื่อว่าเราต้องเล่นกันอย่างสนุกแน่นอน ลู่ฝานยิ่งไม่เข้าใจเขาทำให้เฟิงเทียนแพ้ตั้งแต่ตอนไหน เขากำลังจะพูดจู่ๆคุณชายเฟิงเทียนยื่นนิ้วหนึ่งนิ้วมาทางลู่ฝาน แต่ลงเบาๆทันใดนั้นลู่ฝานรู้สึกว่าปราณที่โดนผนึกทั้งตัวไม่สามารถขยับตัวได้พูดอะไรไม่ออกสักคำ คุณชายเฟิงเทียนมองลู่ฝานด้วยรอยยิ้มวันนี้ออกมาเดินเล่นข้างนอกคิดไม่ถึงว่าจะเจอนายกับคนรักของนายคนน่าสนใจตั้งสองคนเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงจริงๆเงามืดไม่ว่านายเชื่อหรือไม่พละกำลังของนายตอนนี้อันที่จริงอยู่ต่อหน้าฉันไม่ต่างจากแมลงเท่าไรแค่ฉันบีบนายก็ตายทันทีดังนั้นพยายามทำตัวให้น่าสนใจอีกหน่อยทำให้ฉันฆ่านายไม่ลงทำลายนายไม่ลงตั้งใจเป็นแมลงที่น่าสนใจคือปัญหาเร่งด่วนของนายในตอนนี้ พูดจบคุณชายเฟิงเทียนตบไหล่ลู่ฝานเบาๆสองครั้ง จู่ๆคุณชายเฟิงเทียนสะบัดมือชายวัยกลางคนที่ต้มชาอยู่ด้านข้างหัวขาดทันที คุณชายเฟิงเทียนยิ้มแล้วพูดว่าชาไม่อร่อยเลยถึงเป็นร้านข้างทางก็ไม่ควรเป็นแบบนี้แค่แค่ ลู่ฝานชะงักไปทั้งตัวใช้พลังแห่งโลกในตัวทำลายการพันธนาการในร่างกาย เขาทนฟังเฟิงเทียนพล่ามต่อไปไม่ได้แล้วฆ่าคนต่อหน้าเขาไอ้หมอนี่ต้องเป็นพวกคลั่งในบรรดาผู้ฝึกชั่วร้ายแน่ๆหยิบกระบี่หนักไร้คมของตัวเองขึ้นมาลู่ฝานฟันกระบี่ไปทางคอของคุณชายเฟิงเทียน แต่ขณะนั้นตัวของคุณชายเฟิงเทียนหายไปเหมือนภาพลวงตา จู่ๆลู่ฝานตัวสั่นครู่หนึ่งทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป บทที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ไม่รู้ซอยเล็กหน้าประตูยู่วาซวนลู่ฝานยืนนิ่งอยู่ที่เดิมมองรอบๆอย่างสับสน เมื่อกี้เขากำลังจะลงมือใส่คุณชายเฟิงเทียนแต่ต่อมาเขากลับมาที่หน้าประตูยู่วาซวนอีกครั้ง ลู่ฝานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาเงยหน้ามองรอบๆท้ายซอยอันเงียบสงัดไม่มีร้านน้ำชา มีเพียงท่อนไม้ผุไม่กี่อันเกิดอะไรขึ้นลู่ฝานพึมพำออกมา เจ้าดำยังหมอบอยู่บนไหล่เงียบๆจู่ๆเจดีเสวียนเก้ามังกรในตัวพูดว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ฟื้นแล้วเหรอ ลู่ฝานรีบถามว่าไอ้ก้าวเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เจดีเสวียนเก้ามังกรตอบว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่เมื่อกี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้านายเลยเจ้านายเอาแต่ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนตกอยู่ในแดนมายา ลู่ฝานพูดอย่างตกใจว่าเป็นไปได้ยังไงใครลากฉันเข้าไปในแดนมายาตอนไหนพวกหลิงเหยาล่ะ เจดีเสวียนเก้ามังกรตอบว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่บอกให้พวกเขาไปไม่ใช่เหรอนั่งรถมาออกไปแล้วจากนั้นเจ้านายก็เอาแต่ยืนอยู่ตรงนี้ ลู่ฝานรู้สึกถึงความเย็นเยือกพุ่งจากฝ่าเท้าขึ้นไปบนหัว จริงเหรอฉันเข้าไปในแดนมายาจริงเหรอเขาไม่เคยเจอแดนมายาเหมือนจริงขนาดนี้มาก่อนเลย ความทรงจำอันชัดเจนเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเมื่อกี้ลู่ฝานจำรายละเอียดตอนดื่มชากับชายคนนั้นได้อย่างชัดเจน รวมถึงสีของใบชาอีกฝ่ายพ่นเปลือกเมล็ดแตงโมออกมากี่อัน เดี๋ยวนะชายคนนั้นชื่ออะไรแล้ววะนะจู่ๆลู่ฝานพบว่าตัวเองจำจุดสำคัญไม่ได้ เจดีเสวียนเก้ามังกรพูดว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่ฉันว่ารีบไปกันเถอะถ้าเจ้านายเข้าไปในแดนมายาจริงงั้นแถวนี้ต้องมียอดฝีมือที่เก่งกว่าเจ้านายเป็นสิบเท่าร้อยเท่าแน่ๆยอดฝีมือที่ดึงคนอื่นเข้าไปในแดนมายาได้ตามใจชอบแบบนี้ความสุขของเขาคือทรมานวิญญาณอีกฝ่ายรีบไปกันเถอะ ลู่ฝานคิดว่าเจดีเสวียนเก้ามังกรพูดมีเหตุผลแต่ขณะที่เขากำลังจะไปจู่ๆลู่ฝานมองไปในยุวาซวนอีกครั้ง สายตาเขาหยุดลงที่ผู้ฝึกที่วัยกลางคนที่โดนเขาโจมตีใส่จนล้มลงพื้น หลังจากจ้องเขาครู่หนึ่งลู่ฝานจึงออกไปอย่างโล่งใจ ฝีเท้ารวดเร็วหายไปจากถนนอย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่ลู่ฝานไม่เห็นคืออันที่จริงชั้นบนสุดของยุวาซวน คุณชายเฟิงเทียนนั่งตรงข้ามผู้อาวุโสสู้มั่นมองเขาออกไปด้วยรอยยิ้ม คุณชายเฟิงเทียนยิ้มร้ายกาจรักษาความใจเย็นไม่ตื่นตระหนกตอนอยู่ในจิตใจเต๋าของฉันเด็กคนนี้ไม่ได้แย่อย่างที่เธอพูดสักหน่อย ผู้อาวุโสสู้มั่นพูดว่าแต่เขาฆ่าหนวี่เหวยจริงๆคุณชายเฟิงเทียนพยักหน้าเธอมองเขาพลาดแล้วเขาไม่ใช่คนบุ่มบามอแต่เขาเป็นคนที่ไร้ความเกรงกลัวและมีความเชื่อที่แน่วแน่ ผู้อาวุโสสู้มั่นพูดว่านายพูดขนาดนี้แล้วงั้นฉันคงทำได้แค่เก็บความคิดตัวเองไว้ คุณชายเฟิงเทียนยิ้มแล้วพูดว่าสู้มั่นเธอจงใจให้ฉันลองเชิงเขาหรือเปล่า ผู้อาวุโสสู้มั่นยิ้มบางๆถ้านายคิดว่าใช่ก็ใช่คิดว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ คุณชายเฟิงเทียนส่ายหน้าพูดว่าคำตอบเธอน่าเบื่ออีกแล้วเธอตั้งใจมาหาฉันที่นี่เพื่ออะไรกันแน่ไม่ใช่แค่ให้ฉันจัดการเรื่องของเงามืดใช่ไหมแม้เขาน่าสนใจมากแต่ยังไม่ถึงขั้นให้ฉันเสียแรงไปฟรีๆ ผู้อาวุโสสู้มั่นพูดอย่างราบเรียบว่าจางเยโวฮานตายแล้ว คุณชายเฟิงเทียนพูดว่าจางเยโวฮานคือใครผู้อาวุโสสู้มั่นตอบว่าศิษย์ของปราชญ์โกลาหลมีมุกหกเต่าหุ้นตุ้นนอบนตัวนายยังไม่ลืมใช่ไหม คุณชายเฟิงเทียนตบหน้าผากอ๋อใช่จางเยโวฮานตายที่ไหนแล้วตอนนี้มุกหกเต่าหุ้นตุ้นนออยู่ไหนรีบเอากลับมาเถอะของสิ่งนั้นมีประโยชน์มาก ประกายประหลาดฉายขึ้นในตาผู้อาวุโสสู้มั่นตอนนี้ยังไม่รู้ สีหน้าคุณชายเฟิงเทียนเปลี่ยนไปจ้องผู้อาวุโสสู้มั่นแล้วพูดว่าสู้มั่นเธอไม่รู้จริงเหรอ ผู้อาวุโสสู้มั่นตอบว่าเรื่องที่นายจับตามองด้วยตัวเองแบบนี้ฉันหลอกนายไม่ได้ไม่ใช่หรือไง คุณชายเฟิงเทียนยิ้มแล้วหัวเราะออกมาชี้หน้าผู้อาวุโสสู้มั่นแล้วพูดว่าเรื่องที่ยังไม่แน่ใจแบบนี้เธอยังมาบอกฉันอีกสู้มั่นนะสู้มั่นบางครั้งเธอก็ฉลาดเกินไปฉลาดจนคิดว่าคนอื่นโง่ คุณชายเฟิงเทียนหยุดพูดครู่หนึ่งจากนั้นพูดต่อแต่ฉันฝากเรื่องนี้กับเธอด้วยเรื่องรวบรวมมุกหกเต่าหุ้นตุ้นนอแม้ฟังดูไร้สาระแต่ยังไงก็ต้องกันไว้ก่อนฉันชอบความสนุกแต่ไม่ชอบความล้มเหลวเธอเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม ผู้อาวุโสสู้มั่นลุกขึ้นพูดว่าเราไม่มีทางล้มเหลวหรอก คุณชายเฟิงเทียนพยักหน้าพูดได้ดีฉันดีใจที่เธอใช้คำของเราถ้าเอามุกกลับมาได้เธอเอาไปเลยฉันไม่เอาแต่ฉันไม่อยากให้มันอยู่ในมือของคนที่ไม่สมควรได้ ผู้อาวุโสสู้มั่นคำนับแล้วออกไปขณะที่เธอกำลังจะออกไป จู่ๆด้านล่างมีคนเดินโงนอเงนอออกมาจากยุวาซวน คนคนนี้ไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นผู้ฝึกที่คนที่โดนกระบวนท่าของลู่ฝานโจมตี ตัวเต็มไปด้วยเลือดเขาเดินโงนอเงนอออกไปท่ามกลางการจับจ้องของผู้อาวุโสสู้มั่นกับคุณชายเฟิงเทียน คุณชายเฟิงเทียนมองภาพนี้ด้วยรอยยิ้มเงามืดไม่ได้ชั่วร้ายธรรมดาธรรมดาฆ่าคนยังไม่เท่าไรยังจะทำลายสำนักย่อยของเขาอีก ผู้อาวุโสสู้มั่นขมวดคิ้วแต่นี่อาจเปิดเผยแผนของเราอริยบุคคลอมตะคนนั้นไม่ได้เล่นงานง่ายๆเงามืดปล่อยคนคนนี้ไปหมายความว่าแผนของเราอาจโดนเปิดเผยส่วนหนึ่งไอเด็กนี่ก่อเรื่องเก่งจริงๆคุณชายเฟิงเทียนพูดว่าไม่เป็นไรฉันอยากคิดบัญชีกับเด็กอมตะคนนั้นอยู่พอดี ผู้อาวุโสสู้มั่นเข้าใจความหมายที่คุณชายเฟิงเทียนพูดเธอพยักหน้าพูดว่าตอนนี้ฉันจะไปแจ้งธิดาเทพแห่งความมืดแล้วก็พวกฝันร้าย คุณชายเฟิงเทียนพูดว่าไปสิให้พวกเขาเตรียมตัวไว้ให้ดีอ้อสืบประวัติคนรักของเงามืดมาด้วย ผู้อาวุโสสู้มั่นใบหน้างุนงงทันทีคุณชายเฟิงเทียนพูดว่าฉันไม่เคยพูดโกหกแม้แต่ตอนอยู่ในแดนมายา พูดจบคุณชายเฟิงเทียนตบแขนเสื้อตัวเองชะนีของเขาวิ่งออกมาทันที คุณชายเฟิงเทียนลูบหัวชะนีแล้วพูดว่าเสี่ยวไปฉันระบายอารมณ์ให้แกแล้วแกจะออกไปเดินเล่นไหม ชะนีแยกเขี้ยวยิงฟันเริ่มมีควันดำพุ่งออกจากตัวควันดำวนรอบตัวชะนีตอนนี้มีประกายดุดันออกมาจากตาของชะนี สู้มั่นเห็นชะนีในตาฉายแววหวาดกลัวราวกับชะนีตัวนี้เป็นสัตว์อสูรที่น่ากลัวมากตัวหายวับไปจากที่เดิมผู้อาวุโสสู้มั่นออกไปแล้ว สายตาคุณชายเฟิงเทียนทอดมองไปยังขอบฟ้าตรงนั้นพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าความมืดใกล้มาถึงแล้วฉันชอบค่ำคืนอันมืดมิดเสียงหัวเราะของคุณชายเฟิงเทียนดังขึ้นไม่หยุดตัวกลายเป็นหมอกแล้วเหาะออกไป กลายเป็นเมฆดำที่ดูไม่สะดุดตาบนท้องฟ้าลอยไปยังเส้นขอบฟ้า